สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันอังคารนะครับผมเอ่อเรามีงานอยู่ที่งานงิ้วนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเสร็จไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาต่อที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมานั่งทานข้าวนะครับ ผมอยู่ที่ปั๊มนะครับเซเว่นอยู่กับพี่สดนำชั
สวัสดีครับมืดตื้อๆเลยค่ะ
ย <laughs> นะครับ วันนี้มีโอกาสมากับพี่สดก็เลยพากันมานั่งกินข้าวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องชีวิตหมอลำกับสีประมาณนี้นะครับ ก็เรามีมาม่านะครับ ผมเป็น cup noodle นะครับ ของโอเค อุ้ยเราเปิดชื่อแบรนด์ไม่ได้นี่หว่าลืม แล้วมีไข่ต้มแล้วก็มีตัวเป็นไก่ห่อสาหร่ายโนริตัวนี้นะครับ แบบชอบกินมากเลยอร่อยมากใครมาหาซื้อมาฝากได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นแกงเห็ดนะครับ ผมพี่สดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ภูมิใจนำเสนอใช่ไหมเพราะว่าอยากกินมาก
ใช่ แล้วก็หกด้วย
ทำหกนะครับ
แล้วก็มีอันนี้ครับอะไรเนี่ย
กิมจิอ่าเป็น
กินแทนอ่ากินแทนสมผัก
มันเทมันเทนกันได้ใช่ไหมครับ
ได้สิ
กะเป็นมาม่านะครับ แล้วก็พี่สดฝั่งนู้นก็จะมีข้าวข้าวอะไรครับ
ก็คลุกกะปิครับ
เอ้าหาเจอเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวน้ำพริกกะปิแต่เป็นข้าวคลุกกะปิ
ออกคุกกะปิอ่าฮะ แล้วก็มีแกงเห็ดนะครับ กิมจิด้วยนะครับผม
ถามว่าเข้ากันไหม
ก็ได้อยู่นะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณตีสาม
จะตีสี่แล้ว
จะตีสี่แล้วนะครับผม ก็วันนี้เราน่าจะพักอยู่ที่นี่เลยนะครับ ที่หนองสองห้องเลย เพราะว่าเราเล่นต่อตอนเย็นนู่นนะครับ ที่งานงิ้วหนองสองห้องนะครับ ผมก็ห่างจากตัวอำเภอพลแป๊บเดียวเนาะประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ เดินทางมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ก็ถึงแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ บรรยากาศก็สิเป็นปั๊มเป็นยังนะครับ พี่น้อง
เนี่ย
อันนี้เขายังไม่เปิดอุ๊ยว่าจะกินก็ไม่ได้เลย
ปั๊มเป็นบ้านเซเว่นเป็นครัว
ใช่แล้ว <laughs> นะครับ มาครับพี่น้องมากินน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นมาม่าก็จะมีไข่นะครับ แล้วก็จะมีตัวไก่ห่อสาหร่าย วันนี้อากาศเย็นเนาะพี่เนาะ
อืม
มันหนาว มันบ่หนาวเด้แต่มันแบบ
เย็นเย็น
อืม อากาศเย็นไม่หนาวครับพี่น้อง หลายมื้อแล้วนะครับ
เย็นตอนเช้าตรู่เนี่ย
ใช่ เช้าตรู่เย็นมาก เย็นแบบเย็นเลยอะ ไข่ต้มนะครับ จริงอยากกินในตัวไข่ออนเซ็นแต่ว่าหมดแล้ว ก็เลยเลือกไข่แมวมาตุมแทน ใครดูคลิปนี้ตอนกี่โมงบอกด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วย อืม แบบว่าร้อนๆแบบสดขอไปแล้วมีแห้งๆนะครับ แล้วก็เปิดเพลงด้วยนะ ฟิลดีมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้